สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มาพบกับ Wor Thaprachan นะครับ ก็ คือวันนี้วันอังคารนะครับ อังคารศุกร์อ่ะผมอยู่พันทิปนะครับ งามวงวาน เดี๋ยวขอขอแชร์ก่อน นะครับ แล้วก็จะทำการไลฟ์สดนะครับ ที่พันทิปงามวงวานก็มีพี่ก้าวพี่ก้องพี่ตั้มนะครับ แล้วก็ผม นะครับ ก็ก็จะไลฟ์สดกันทุกวันอังคารกับวันศุกร์ในเพจวอลลุ่ม นะครับ แต่วันนี้ พี่ก้องเขาก็ติดนัดนะครับ แล้วก็พี่ก้าวติดงานนะครับ ก็เลย กลับมาไลฟ์สดที่บ้าน นะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆได้รอนะครับ แล้วก็ถามไปไหนอะไรยังไง นะครับ ก็วันอังคารศุกร์ เพื่อนๆก็จะรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยผม มาไลฟ์ที่เพจนะครับ อะไรอย่างเงี้ย ส่วนเฟซส่วนตัวนะครับ ก็ จะไลฟ์ในโอกาสที่ที่ที่ผมอยากไลฟ์อยู่ท่าพระจันทร์มั่ง หรืออยู่ที่ที่นอกสถานที่บ้างที่อยากไลฟ์ก็ก็จะไลฟ์ในเพจส่วนตัว นะครับ วันนี้วันที่อะไหรสิบ สิบหก แต่ถ้า ถ้าไลฟ์ที่ ที่บ้านเนี่ยก็จะมีแต่มีพระผมนะฮะ แต่ถ้าเกิดจะเป็น มี ไลฟ์ที่พันทิปก็จะมีพระของก้องด้วยของพี่ตั้มด้วยของพี่ก้าวด้วยนะฮะวิธีการทำงานของเราเนี่ยเราอยู่ด้วยกันนะครับ แต่เราไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเราจะหุ้นกัน ทุกชิ้นนะครับ ก็คือถ้ามีชิ้นไหนที่ เราเห็นว่าทำงานร่วมกันได้นะครับ ก็จะ joint venture กันทำงานร่วมกันนะครับ แต่ถ้าชิ้นไหนที่เพื่อนเราซื้อมาแล้วนะครับ ถ้าเราจองต่อได้เราก็จองต่อ นะครับ ของผมเป็นระบบนี้นะ คือไม่ได้ว่าเอ้ยอยู่ด้วยกันต้องหุ้นกันตลอด ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับ คือสมมุติกล้องได้พระมานะครับ ถ้าผมมีมุมผมก็ซื้อต่อกล้อง ถ้าผมไม่มีมุมลูกค้าถามผมก็อ่ะกล้องเอาเท่าไหร่ก็ขายลูกค้า นะครับ ก็ ก็เดี๋ยวหรือถ้าพระผมมีลูกค้ากล้องอยากได้ผมก็อ่ะกล้องเอาไปขาย นะครับ กล้องไปขายก็ก็ระบบมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยซื้อขาย ผมได้ของนะครับ พี่ก้าวจอง นะครับ พี่ตั้มจอง พี่ตั้มได้ของผมจอง พี่ตั้ม พี่ก้าวได้ของมาปุ๊บเนี่ยเอ้ยทำงานร่วมกันไหม นะผมบอกผมไม่เอาอ่ะพี่ก้าวก็ซื้อไป อะไรอย่างเงี้ย คือเราทำงานแบบ คืออยู่ด้วยกันก็จริงนะครับ แต่ทำงานแบบอิสระในการทำงาน นะครับ ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยต้องผูกต้องหุ้นกันไปตลอด เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพื่อนๆเพราะพระเครื่องเนี่ยมันต่างกันที่มุมมอง นะครับ มุมมองผมเนี่ย ผมมองว่า ราคาเนี้ยเต็มแล้ว นะครับ แต่มุมมอง พี่พี่ตั้ม หรือพี่ก้องเนี่ยเขาบอกว่ามุมเอ้ยราคานี้ไปต่อได้ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยไม่มีใครรู้ความจริงนะ จะรู้ความจริงต่อเมื่อซื้อมาแล้ว แล้วลองมาวางขาย ถ้าไม่มีลูกค้าที่สั่งอยู่นะ แต่ลูกค้าที่สั่งเนี่ยถ้าสไตล์ผมผมก็ไม่ได้หมายความว่าสั่งแล้วต้องเอานะครับ ผมก็ต้องดูราคากลางเป็นหลักนะครับ นี่ถ้าผมบอกเฮ้ย ผมไม่เอา พี่ตั้มพี่ก้องก็ซื้อซื้อได้ก็ซื้อไปผมไม่เอาเขาขายได้กำไรเยอะก็ดีใจเขาด้วย นะครับแต่ถ้ามุมมองว่าเฮ้ยผมซื้อได้ผมมีมุมเขาไม่มีมุมเขาบอกว่าเฮ้ยมันเต็มว่ะเคยซื้อมาแล้วมันขายไม่ได้แต่ไอ้อย่างเงี้ยผมขายได้ อ่ะผมก็ซื้อเขาไม่เอาก็ก็จบถ้าอยู่ในเหตุการณ์เดียวกัน นะครับหรือถ้าอยู่นอกเหตุการณ์ผมซื้อลูกค้าเอาพระมาขายผม นะครับผมเนี่ยเคยขายองค์เนี้ยสมมุติผมขายเคยขายได้หมื่นหนึ่ง นะครับผมซื้อ ห้าพัน ติต่างนะ ผมก็เอาเขา แปดพัน แต่เขาเนี่ยเคยซื้อเคยขายได้แค่ แปดพัน เขาก็อยากซื้อผม หกเจ็ดพัน ก็ซื้อกันไม่ได้เห็นป่ะก็ไม่ไม่โกรธกันนะครับการการการซื้อพระเนี่ยถ้าซื้อไม่ได้ก็ไม่โกรธกัน นะครับถ้าซื้อได้แล้วเพื่อนก็ ถ้าอึดอัดก็ไม่ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยครับสบายสบายการทำงานของเรามันมันเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าพระเครื่องเนี่ยไม่ได้มีองค์เดียวในโลกนะครับแล้วก็ไม่ได้มีแบบ ไม่ได้หมายความว่าคุณซื้อไปแล้วคุณจะต้องมีกำไรทุกชิ้น นะครับบางชิ้นเนี่ยเราซื้อมาเนี่ยเพราะว่าใจเรารัก เราก็ซื้อแพง นะครับบางชิ้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีแล้วหรือเรา เรารู้สึกเราเฉยๆ เราก็ซื้อถูก เพื่อนเรารู้สึกว่าแพงเพื่อนเราก็ซื้อไป อะไรอย่างเงี้ยคือมุมมองของพระเครื่องอยู่ด้วยกันก็จริงนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องผูกกันไปนะครับแล้วก็อย่างพี่ก้าวเนี่ย เขาอยู่พันทิป นะครับอยู่พันทิปค่าใช้จ่ายตู้อะไรก็หารกันแหละแต่ทีนี้พอของเข้ามาปุ๊บเนี่ย เขาก็โทรหาเราว่าจะเอาหรือเปล่า หรือถ้าเราเราไม่อยู่ในเหตุการณ์เขาทำงานได้เลยก็เป็นของเขาไป แล้วถ้าเกิดกำไรเยอะก็มีกาแฟกลับมานิดหน่อยอะไรเงี้ยคือไอ้ตรงเนี้ยมันคือระบบ ระบบที่เราใช้งานเราทำงานด้วยกันซึ่งระบบอื่นก็ไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกนะแต่คือป้องกันอะไรรู้ไหมเพื่อนคือสมมุติพี่ก้าวได้ของมาแล้วพี่ก้าวโทรหาเราเอาเปล่าเสร็จปุ๊บเราบอกเฮ้ยเราเอาเราซื้อเราเห็นแต่รูปแล้วถ้าเก๊มา ก็จะมาโทษกันไม่ได้เฮ้ยเราไม่เห็นนะเราไม่พี่ก้าวซื้อได้ไงทำไมไม่ดูให้ดีก็ต้องมานั่งโทษกันอีกถูกปะซึ่งถ้าไม่อยู่ในเหตุการณ์ก็ทำงานกันไปได้เลย นะครับไม่ต้องมาห่วงหน้าพะวงหลัง อันนี้คือหลักหลักของของพวกผมในเวลาทำงานนะฮะ แล้วก็ คือ ตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยนะครับก็ ใกล้สิ้นปีนะครับมันจะเป็นวัฏจักรของของเขาอย่างเงี้ยแหละคือใกล้สิ้นปีเนี่ย พระหรือธุรกิจอื่นผมว่า เงียบหมดนะ นะครับนอกจากการท่องเที่ยว แฟชั่น พวกนี้อาจจะไม่เงียบเพราะว่าเขามีแคมเปญแบบ เซลล์ลดราคาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันพอแต่ละบริษัทอ่ะเขาก็เริ่มปิดบัญชีส่วนวงการพระสำหรับผมเองผมก็ทำงานไปเรื่อยๆนะครับเหมือนวันนี้เป็นเหมือนใกล้ถึงแม้จะใกล้สิ้นปีแต่ก็เหมือนกับทำงานได้ทุกวันทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยสิ้นปีแล้วต้องหยุดทำงานต้องเอ้ยต้องเบาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นโอกาสที่ดีด้วยนะครับคนแย่งซื้อน้อย <laughs> เราก็มีโอกาสได้ซื้อนะครับได้ซื้อได้เช่านะครับแต่ก็ช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่า เช่าพระไม่ได้ไม่ได้มีเป้าหมาย ถ้าเป็นแต่ก่อนอ่ะเช่ามาปุ๊บเนี่ยก็ต้องนึกแล้วว่าเฮ้ยอันเนี้ยเดี๋ยวมีคนนี้สั่งเดี๋ยวมีคนนี้เล่นเดี๋ยวจะไปขายคนนี้เดี๋ยวจะเอาไปให้คนนี้ดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกวันเนี้ยเออเห็นชอบราคาพอเหมาะสม เราก็เช่านะครับก็เลยกลายเป็นโดนแซวว่านักเล่นกลายเป็นนักสะสมไปหมดแล้วนะครับแต่ก็คือนึกนึกออกไหมฮะว่าจะเป็นนักเล่นพระได้จะเป็นเซียนพระได้ก็ต้องใจรักพระเครื่องก่อน เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นอาชีพที่ หนึ่งเลยอ่ะใจต้องมาก่อน คือถ้าใจมาใจ เจกสวัสดีครับเจกเฮงๆรวยๆนะครับเจกเจกจะผ่าตัดแล้วนะครับเจกอ้วนจะผ่าตัดแล้ว เป็นเอ่อถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปเยี่ยมนะเจกแต่ผมก็คอยติดตามข่าวสารเจกตลอดเวลานะเป็นกำลังใจให้นะครับเจก ก็หายไวๆแล้วเดี๋ยวมานั่งไลฟ์สดกัน นะฮะก็คือพระเครื่องเนี่ยนะครับ พี่สามารถเป็น เอฟ ซี ขอบคุณมากครับพี่พี่อดิศักดิ์จาก YouTube นะครับสวัสดีครับพี่นะครับ แล้วก็ พี่อดิศักดิ์ขอถามว่าถามได้เลยฮะถามมาได้เลยฮะ นะครับเดี๋ยวจะไปดูพระกันนะฮะก็รอเพื่อนๆเข้ามานิดนึง นะครับคือ ปกติเนี่ยนะครับก็ ก็จะมีเพื่อนคุย การไลฟ์คุยคนเดียวแม่งก็ ขำๆหน่อยนะครับเฮียจุ้ยเฮียจุ้ยสวัสดีครับ เฮียจุ้ยตลับ ทำให้อยู่นะครับเฮียก็ใกล้ก็เดี๋ยวซ่อมให้ครับเฮียติดใบไหน ติดขัดอะไรบอกได้เลยนะครับ service ให้เต็มที่ครับเฮีย ครับผม สวัสดีครับผม ก็เนี่ยแหละก็กลับมาไลฟ์ที่บ้านนะครับปกติก็ ที่พันทิปก็จะมีเพื่อนคุยเพื่อนแซวอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ก็ออกแนวเงียบๆอยู่คนเดียวนะฮะแต่ยังดีนะมีเพื่อนๆมีพี่ๆน้องๆเข้ามากันแบบทักทายกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือ ช่วงเนี้ยอย่างที่อย่างที่บอกนะครับ ถามว่าหลวงพ่อเวิร์นสลัก รถห้ามีอันนี้ผมไม่แน่ใจครับไม่มีครับคือเพื่อนใน YouTube อาจจะงงนะว่าผมคุยกับใครไอ้เพื่อนใน Facebook ในแอปฟ้าอาจจะงงนะผมคุยกับใครคือผมไลฟ์สองสองสองช่องอะนะก็จะมีเพื่อนใน YouTube ถามคำถามมานะครับก็ก็ ก็จะถามให้อันไหนเป็นเป็น อ๋ออยู่ญี่ปุ่นเหรอครับเฮีย โอ้เที่ยวให้สนุกครับเฮีย นะครับเดินทางปลอดภัยเที่ยวสนุกนะครับเฮีย ไอดอลผมเลยนะครับ ก็ เวลาทำงานเฮียเขาสุดยอดจริงจังมากนะครับแต่เวลาเขาเดินทางเขาเดินทางแบบติดติดกันเลยครับ จะบอกว่าณตอนนี้นะครับ ไม่ทุกธุรกิจไม่ใช่เฉพาะวงการพระนะครับไม่ว่าจะเป็นรถนาฬิกา เครื่องประดับ บ้านอสังหา การเงินการธนาคาร มันอยู่ในช่วงเหมือนจะคือถ้ากราฟมันก็จะตกตกหน่อยๆอะครับ มันมันไม่ได้หมายถึงว่าราคาจะตกนะแต่มันจะหมายความว่าคือช่วงที่สภาพคล่องการเทรดมันต่ำลงไม่ต้องอะไรมากไปดูตลาดหลักทรัพย์ได้ครับแวลูมในการเทรดก็จะน้อยน้อยลงแล้วโหญี่ปุ่นลบหกองศาเลยครับเฮีย โอ้โห อยู่บ้านนี้อยู่อยู่กรุงเทพ อยู่กรุงเทพแค่ประมาณมีอยู่วันหนึ่งต่ำยี่สิบผมยังสั่นเลยฮะ ลบหกเลย หิมะมาแน่เลยครับเฮีย นะครับ แล้วก็ อยากจะบอกว่ามันก็กราฟมันจะตกๆหน่อยช่วงนี้นะครับเป็นผมว่าเป็นกัน น่าจะทุกธุรกิจอะนะก็คือมันการเทรดการซื้อขายมันน้อยแต่ถ้ามองเป็นเป็นในเชิงของ วิกฤตมันเป็นโอกาสอะมันก็เป็นเรื่องดีนะคืออะไรรู้ไหมคือพระเครื่องอยู่ในในในเกณฑ์ที่จับต้องได้แต่คุณต้องกล้าต่อเขานะ ความหมายคือมีคนบ่นให้ผมฟังหลายคนว่าเฮ้ย เศรษฐกิจไม่ดีไหนบอกพระราคาลงราคาลงทำไมโทรไปถามโทรไปถามเซียนโทรไปถามร้านทำไมราคามันไม่ลงเลยวะทำไมมันยังเปิดกันแพงอยู่วะคือที่เขาเปิดแพงว่ะเพราะมันเป็นราคาเปิด ความหมายก็คือ ราคา ราคาราคาที่ต้นทุนเขาเนี่ยตอนเขาซื้อมาตอนที่มันแพงอ่ะคือราคามันลงเร็วเขาซื้อมาช่วงต้นปีเนี่ยตอนนี้ลงไปกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอย่างเงี้ย เขาติดมืออยู่เขาก็ต้องเปิดในราคาที่ที่ต้นทุนเขายังอยู่ไง แต่เราอ่ะเอาราคาปัจจุบันไปสวดไปไปประเมินเขาเนี่ยอ่ะสมมุติง่ายๆพับบางอย่างเนี่ยต้นปีแสนสองแสนสามมาวันนี้อยู่ในเกณฑ์ห้าหกหมื่น อย่างเงี้ย นะครับเวลาเขาเปิดเขาต้องเปิดแสนสามแสนสี่เพราะทุนเขาแสนสองแสนสามเขาเปิดก็ เอ้ยทำไมเศรษฐกิจดีราคาไม่ลง คือเขาพร้อมจะขาดทุนแต่เขากำลังจะคำนวณว่าเขาจะขาดทุนที่เท่าไหร่บางอย่างนะนะครับจะให้เขามาเปิดขาดทุนเลยเดี๋ยวคนก็ต้องต่อลงไปอีกถูกไหมเขาก็เปิดราคาเก่าของเขานะครับแล้วเราแต่เรานึกในใจว่าโอ้โหตอนนี้มันน่าจะอยู่ในเกณฑ์ห้าหกหมื่นคือราคาที่เซียนซื้อเข้านะปัจจุบันนะครับมันก็ดูรู้สึกเหมือนจะห่างแต่คุณลองสวนเขาดิ เขาอาจจะไปประมาณว่าเฮ้ยขายไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับไปซื้อทุนใหม่ แล้วก็มาขายใหม่ เพื่อลดต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ได้อะนะครับพี่พี่อดิศักดิ์ตอบผมหน่อย มีของผมจะส่งพี่ส่งภาพมาดูดีกว่าครับเนี่ย แอดวอหนึ่งเก้าแปดศูนย์นะครับพี่พี่อดิศักดิ์จาก YouTube ส่งภาพมาดูผมนึกไม่ออกจริงๆครับ นะครับพิมพ์ที่ฐานฐานว่ารอสอห้า ผมไม่แน่ใจครับพี่ส่งรูปมาดูดีกว่านะฮะ ชัดเจนดีกว่า นะครับส่งรูปมาดู นะครับอ่ะไปเดี๋ยวไปดูพระกันกันเลยดีกว่าครับพี่ๆนะอ่า นี่ ดูพระกันนะครับ นี่อันนี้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 เพิ่งแกะมา เดี๋ยวผมขอปรับไฟนิดนึงนะ ปึ๊บอ่า อ่า พอได้อยู่ ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูอะไรเพื่อนๆก็ก็บอกกันได้นะครับ ชอบอันไหนก็ส่ง inbox มาแล้วก็มาดูกัน แป๊บหนึ่งนะผมขอปรับไฟนิดนึง เฮียจุ้ยอากาศลบหกเลยโห อันนี้น่าจะได้อยู่ มืดๆไปหน่อยนึง แป๊บนึงนะครับขอขอผม เช็คไฟนิดนึง พิธาตอนเมืองแชร์ขอบพระคุณมากครับพี่พิธาแชร์ทุกแชร์ทุกไลฟ์เลยนะพี่ขอบพระคุณมากเลยครับพี่ นะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะพี่ก็รบกวนนะครับแชร์ได้นะครับ แชร์ไปก่อนนะครับถ้าใครใครยังไม่มีเวลาชมตอนนี้แชร์ไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาเลื่อนดูตอน ตอนที่มีเวลาว่างก็ได้นะครับไม่ไม่ได้ซีเรียสนะครับดูได้เลยนะครับอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเบตงรุ่นสองนะครับเบตงรุ่นแรกปีสองห้าศูนย์ห้านะครับ ครับเบเบตงรุ่นแรกนะครับ ปีสองห้าศูนย์ห้านะครับเบตงรุ่นสองเนี่ยปีสองห้าสามเจ็ดนะครับท่านสวัสดิ์เป็นผู้ดำเนินการจัดสร้างนะครับแล้วท่านสวัสดิ์จริงๆอ่ะท่านสวัสดิ์สร้างเบตงศูนย์ห้าเนี่ยนะครับก็คือท่านอาจารย์ทิมนะครับแล้วก็เป็นรูปหล่อที่ได้รับความนิยมมากนะครับสร้างแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เบตงหรือที่เขาเรียกว่าเลขใต้ฐานก็คือ บรรจุผงว่านเก้าเจ็ดนะครับแล้วก็มีเลขตอกรันนัมเบอร์ที่ที่ก้นนะครับพอมาปีสองห้าสามศูนย์นะรุ่นทูนเก้านะครับท่านสวัสดิ์ก็สร้างรูปรูปรูปเหมือนหลวงปู่ทวดขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งอาจารย์นอมปลุกเสกและเกจิอาจารย์หลายๆท่านร่วมปลุกเสกแต่อันนั้นจะตอกโค้ดรอห้าเก้าอันนั้นเรียกว่ารุ่นทูนเก้าปีสองห้าสามศูนย์เขาจะไม่ได้เรียกว่ารุ่นเบตงสองเพราะว่าไม่ได้มีเลขนะครับถัดจากนั้นมาก็ปีสองห้าสามสาม ท่านก็สร้างรุ่นสร้างเจดีย์ก็คือนำปัจจัย ทั้งหมดเนี่ยไปสร้างเจดีย์นะครับก็คือเป็นรุ่นสร้างเจดีย์ปีสองห้าสามสาม นะครับพอปีสองห้าสามเจ็ดก็สร้างเบตงรุ่นสองขึ้นมานะครับก็คือมีตัวเลขนี่มีตัวเลขเห็นปะ นี่มีตัวเลขนะครับเขาเรียกว่าเบตงรุ่นสอง ปีสองห้าสามเจ็ด นะครับแล้วก็อุดผงว่านเก้าเจ็ดเหมือนกันนะครับมีเนื้อนวะเนื้อนาคเนื้อทองคำ นะครับมีไซส์เดียวขนาดเดียวนะครับแล้วก็ปีสองห้าห้าสี่ก็เบตงสามนะครับตอกตัวนะเห็นไหม อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับเนี่ยมีตอกตัวนะแต่ก่อนเนี่ย เคยบาง ตอนช่วงแรงๆอ่ะสองหมื่นกว่าบาทก็เคยขายนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์อยู่ในในเลเวลอยู่หมื่นกว่าบาทนะครับแต่เป็นพระที่ขนาดกำลังพอดีแล้วก็แล้วก็เป็นพระที่ออกแบบ ทรงพิมพ์ได้สวยมากนะ เนี่ยผมซูมให้ดู แป๊บหนึ่งเอากล้องผมหาย สักครู่นะครับ สักครู่อ่าเดี๋ยวผมผมให้ดู รูปแบบทรงพิมพ์ อ่าเห็นปะ คือเป็นหลวงปู่ทวดที่หน้าตาเนี่ย สวยมาก มีอ่ะครับพี่พี่อดิศักดิ์มีอ่ะครับนี่ นะครับเนี่ย เห็นปะ นะครับ คือ หน้าย่นย่นแบบเป็นพระหล่อนะครับแต่แบบ ทำสวยมากนะครับทำสวยมาก เห็นปะ เนี่ยผิวตึงแล้วก็มีต่อโค้ด ปึ้ง อ่าที่ต่อโค้ด อ่า นะครับมีต่อโค้ด ต่อโค้ดนะนะครับแล้วก็รันเบอร์ รันเบอร์นี้เนี่ยอันนี้เป็นเลขสามหกห้าศูนย์ เป็นเนื้อนวะนะครับผมว่ารุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ที่เก็บได้นะครับแล้วก็ แล้วก็น่าสะสมนะครับราคาชั่วโมงนี้ก็ลงมาจากแต่ก่อนเยอะมากนะครับเยอะมาก นะครับหลวงทวดเบตงสอง นะครับอาจารย์นองปลุกเสกแล้วก็เกจิอาจารย์สายสายใต้นะครับร่วมกันปลุกเสก นะครับอันนี้น่ารัก นะครับแล้วก็ นี่อันนี้พระโค อันนี้ได้มานี่เพิ่งแกะมาจากเลี่ยมนะเลี่ยมคือเลี่ยมอยู่กับรุ่นรุ่นรุ่นอยู่กับรุ่นพี่ผมเนี่ย เนี่ยเลี่ยมมาสามสิบปีอะที่ผมลงคอนเทนต์ไปในใน Facebook อะนะครับ ที่ผมลงคอนเทนต์ไปนะครับวัดพระโคเนี่ยเป็นพระเครื่องที่ที่ที่มีเนื้อว่านผสมลักษณะเดียวกันกับเนื้อว่านเก้าเจ็ดนะแล้วก็ หลวงปู่ทิมอาจารย์ทิมเนี่ยปลุกเสกอาจารย์ทิมมาปลุกเสกก็เหมือนกับหลวงปู่ทวดมานะครับเพราะว่าท่านหลวงปู่ทวดท่านอิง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 หลวงปู่ทวดอยู่นะครับ ก็จะ มาร่วมในการปลุกเสกนะครับอธิษฐานจิตด้วยนะครับนี่เห็นไหม นี่นะฮะอันนี้ก็ดูง่ายนะนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะเขาจะมีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก นะครับนี่ข้างแบบนี้ดูง่ายเลย เห็นปะคือจริงอ่ะพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะมีพิมพ์ใหญ่ต้อ อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่อยู่ในหมวดพิมพ์ใหญ่ต้อพิมพ์ใหญ่ชะลูดพิมพ์ใหญ่ข้างขยักอย่างเงี้ยก็จะแบ่งแบ่งตามตามพิมพ์ไปนะครับข้างอ่ะต้องเป็นประมาณนี้ เห็นไหมข้างจะเป็นประมาณนี้ นะครับอันนี้ผมสังเกตนะพิมพ์ใหญ่ต้ออันนี้ผมสังเกตเองนะคือไม่ได้มีใครสังเกตเหมือนผมนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าองค์อื่นมีหรือเปล่าแต่ผมได้หลายองค์พิมพ์ใหญ่ต้อเนี่ยถ้าผมสังเกตเนี่ยมุมเนี้ย เนี่ยมุมตรงนี้เนี่ยมุมตรงนี้จะติดตรงนี้เนี่ยจะมีรอย เป็นตำหนิบล็อกเขาอยู่ เห็นปะ นะผมสังเกตเองแล้วก็พวกนี้จะม่านๆเนี่ยจะคมๆนะครับแล้วเนื้อว่านเนี่ยจะเป็นเนื้อแบบ คือแน่นๆอ่ะเห็นไหม นะครับแน่นๆนะครับนี่หน้าตาก็ติด ติดดีพอสมควรนะครับ เห็นปะติดดีพอสมควร นะ ติดดีพอสมควรนะครับ เห็นปะ อ่านะครับเนี่ย นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยเจดีมีเส้นคมๆเห็นว่ารอยเท้าหลวงพ่อนะครับนี่ด้านหลังเป็นรอยปั๊มอย่างนี้ นะครับนี่นะ นะอันนี้ก็ ก็อยู่ในเกณฑ์พระดูง่ายนะครับแล้วก็สำหรับ เพื่อนๆงงว่าเฮ้ยไอรูเนี่ยคือรูอะไรนะครับผมว่านักเล่นพระทุกคนรู้นะฮะแต่แบบอ่าเผื่อเพื่อนที่เข้ามาเนี่ยเพื่อนใน YouTube หรือใครที่เข้ามาใหม่อาจจะไม่รู้นะพระหลวงปู่ทวดวัดปราสาทหลวงพ่อหลวงปู่ทวดวัดเก้าหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปีสองสี่เก้าเจ็ด นะครับหลวงปู่ทวดวัดปราสาทนะครับแล้วก็วัดพระโคะแล้วก็อีกหลายๆหลวงพ่อรวมถึง นี่ รวมถึงพ่อปานวัดบางนมโคก็จะมีรูเหมือนกันเห็นป่ะไอ้รูเนี่ยคืออะไรไอ้รูเนี่ยคือเขาจะเวลาบล็อกเนี่ยเขาจะเปิดเปิดตูดบล็อกไว้ บล็อกมันจะเป็นบล็อกแบบเว้าลงไป นะเวลากดเสร็จปุ๊บเนี่ยเนื้อก็จะปิ้นด้านนี้ใช่ไหม เนื้อก็จะปิ้นแล้วเขาจะเสียบไม้เข้าไป แล้วก็ดึงพระออกมา เนี่ยเสียบไม้แล้วดึงพระออกมา ไม้เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม้ก็จะเป็นไม้เหลี่ยมๆเห็นป่ะเสียบเข้าไปแล้วก็ดึงพระขึ้นมานะครับมันเป็นกระบวนการและวิธีการนำพระออกจากบล็อก อ่านะครับประมาณนี้ นะครับอ่า อันนี้แล้วก็อันนี้ที่ลงไว้นะครับเพิ่งได้มาเมื่อเย็นนะพี่ชายแบ่งให้ นะครับนี่ สมเด็จหลวงพ่อแพร นะครับรุ่นแพรสองพัน นะแพรพันเนี่ยสร้างปีสองห้าหนึ่งศูนย์ นะครับแพรพันสร้างปีสองห้าหนึ่งศูนย์แพรสองพันสร้างปีสองห้าหนึ่งหนึ่ง แพรสามพันสร้างปีสองห้าหนึ่งสอง ไล่มาตามนี้เลยแพรพันแพรสองพันกดมือ นะครับกดมือก็คือใช้ใช้ตัวกดกดบล็อกพิมพ์นะครับ ส่วนแพรสามพันก็จะมีกดมือกดเครื่อง นะครับ กดมืออย่างกดมือเนี่ยเขาเรียกกดมือใช่ปะมันก็จะแบบ เป็น slope slope บิดๆหน่อย นะครับเนี่ยกดมือเป็นเป็นตัวตัวบล็อกกดนะครับบล็อกกดมือ นะครับอ่าทีนี้ตัวกดมือเนี่ยอย่างที่บอกครับ พี่อาจารย์พร้อมบอกว่าทำไมวันนี้ฉายเดี่ยวครับพี่ก้าวติดงานครับพี่ก้าวติดงานครับอาจารย์ แล้วก็ กล้องติดบุฟเฟ่ครับก็เลยกลับมาไลฟ์สดที่บ้านครับอาจารย์เดี่ยวๆไปเลยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะถามว่าหายไปไหน นะครับทุกคนยังมีชีวิตอยู่นะครับอาจารย์ไม่ได้ไปไหนครับนะครับทุกคนยังมีชีวิตอยู่นะครับแต่พอดี เอ่อ พี่ก้าวติดงานแล้วก็ผมอยู่คนเดียวผมไลฟ์ที่พันทิปไม่ถนัดไงผมก็เลยกลับมาไลฟ์ที่บ้าน นะครับอ่านะอ่านี่ นะครับ อันนี้เป็นแพรสองพันนะครับเป็นแพรสองพันคือเนื้อหาผมว่าเหมือนกับแพรพัน เพื่อนๆรู้เปล่าว่าทำไมแพรพันได้รับความนิยมแพรพันเนี่ยมีมวลสารของสมเด็จวัดระฆังบางพรมเยอะมาก นะครับเยอะมากแล้วก็มวลสารของของสายวัดสุทัศน์รวมถึงมวลสารของ เป็นเป็นผง อี ที เจ ของ ของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง นะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์ต่างๆที่หลวงพ่อแพรเก็บไว้นะครับแพรสองพันก็เนื้อหาเดียวกัน นะครับ อายุการสร้างต่างกันแค่ปีเดียว นะครับ แพรพันเนี่ยนะครับสร้างน้อยมากหลักร้อยองค์ นะครับแล้วก็หมดแบบโดยรวดเร็วอ่ะนะครับอีกปีหนึ่งอ่ะก็ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยแพรพันปีสองห้าหนึ่งศูนย์พอปีสองห้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยหลวงพ่อก็ก็เปลี่ยนบล็อกหลังเนี่ยเป็นแพรสองพันนะครับคำว่าแพรสองพันเนี่ยไม่ได้จำนวนการสร้าง สองพัน องค์นะแต่ก็หมายแพรเนี่ยก็คือหลวงพ่อนะครับสองก็คือรุ่นนะครับแล้วก็พันเนี่ยเป็นชื่ออาจารย์ท่าน นะครับอาจารย์ของหลวงพ่อแพร นะครับนี่นะครับแล้วทีนี้ ทีนี้มีอ่าอาแปะผมเล่าให้ฟังว่าคือจะไปเอาแพรพันนะครับจะไปเอาแพรพันหลวงพ่อบอกว่าแพรพันไม่มีแล้วเหลือแต่แพรสองพันให้เอาแพรสองพันไปใช้เหมือนกัน เหมือนกันกับแพรพันนั่นแหละอ่านะครับหลวงพ่อบอกไว้นะครับก็จะมีรอย นี่เป็นแผ่นทองแผ่นทองแปะอยู่เอ็กซเรย์ดูว่าจะมีแผ่นทองการวางตะกรุดเนี่ยจะเรียงตะกรุดแบบนี้ ทองเงินนาคเนี่ยอันนี้ดีหน่อยนี่เห็นตะกรุดโผล่เลยเห็นปะทองเงินนาคนะครับถามว่ารู้ได้ไงก็นี่ไงเนี่ยเนี่ย รู้ได้ไง นี่เอ็กซเรย์มาแล้วเห็นปะ นี่เอ็กซเรย์มาแล้วนะครับเป็นแผ่นตะกรุดนะครับ เป็นแผ่นตะกรุดนะครับนี่เห็นปะแล้วก็ตรงเนี้ยตรงเนี้ยก็จะเป็นแผ่น เป็นแผ่นทองเห็นไหม นะครับนี่ เอ็กซเรย์มานะครับแต่ก่อนไม่มีเอ็กซเรย์นะแต่ก่อนไม่ค่อยมีเอ็กซเรย์ผมก็นับถือคนที่เล่นพระสมัยก่อนนะคือเขาแบบ คือเขาดูงานซ่อม ไล่งานซ่อมไล่งานงานไล่โอ้โหเขาเก่งอะนะครับทีนี้แพรสองพันเนี่ยจะเหมือนแพรพันตรงว่าเป็นพิมพ์มือ พิมพ์มือเนี่ยจะมีรอยรอยบล็อกเขาอยู่นี่รอยตรงนี้รอยบล็อกปึ้งเห็นป่ะเป็นขีดนะครับแล้วก็ แพรสองพันนะเป็นบล็อกมือเนี่ยแล้วก็มีขีดตรงนี้นะครับอันนี้อาจจะกดแล้วมีเนื้อเกิดเนื้อแบบปิ้นขึ้นมานะครับแล้วก็นี่เป็นรอยบล็อกเห็นไหม นี่รอยขีดบล็อกอยู่เห็นป่ะ นะครับด้านหลังเนี่ยนะครับให้กดขยับอันนี้คือกดแล้วมันขยับ นะครับบล็อกขยับมันเลยเห็นซ้อนตรงนี้บางองค์เนี่ยซ้อนขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับให้กดยังไงก็ตามนะครับ ไอ พิมพ์อะพิมพ์เขาอะจะต้องคมชัดลึกเห็นป่ะ ใบหน้าคมแล้วผิวก็จะตึง เขาตึงเห็นไหมจะไม่จะไม่ย้วยไม่ slope ไม่อะไร นะครับเนื้อเนี่ยมีหลายโทนนะ คือหลายโทนไม่ได้หมายถึงว่าเขาผสมโคกต่างกันนะผสมโคกเดียวกันแต่ขึ้นอยู่กับภูมิอากาศในการเก็บรักษาหรือ ลักษณะของการห้อย ใช้นะครับเนื้อที่ปะทุออกมาเนี่ยคุณสมบัติของเนื้อเขาเนี่ยเขาจะปะทุออกมาเป็นแบบ เป็นเดือดเดือดอ่ะเนี่ยตังอิ้วจะปะทุออกมาเดือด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 เนี่ยเห็นป่ะนะครับบางองค์ก็จะเรียบตึงไปเลยก็มีมันผมว่าขึ้นอยู่กับอุณหภูมิในการเก็บรักษาหรือ อ่า การเอามาห้อยใช้โดนเหงื่อไม่โดนเหงื่ออะไรพวกนี้ก็จะมีผลต่อการปะทุของของของเนื้อพระนะครับปะทุของเนื้อพระตังอิ้วที่ปะทุขึ้นมานะครับนี่ ตังอิ้วที่ปะทุขึ้นมา เอาตัด หลุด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  YouTube เดี๋ยวขอแค่นี้ก่อนนะครับพอดีมันตัดอะครับแป๊บนึง